Craft mechanical weapon using mechanical parts เราจะต้องทำการ craft อาวุธ mechanical โดยที่ใช้เฟืองนะคะ เพื่อนๆก็แค่ไปเก็บอาวุธที่เป็นฟ้าเขียวแล้วก็เทานะคะ จากนั้นก็เรียก craft โดย craft ช่องที่มันใช้เฟืองค่ะ แล้วก็จะผ่าน quest แต่ว่าจะต้องทำทั้งหมด 3 อันนะคะ ส่วนเฟืองเนี่ยก็หาได้จากการไปทุบรถค่ะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วยทรายถูบ้าน เอ้ย อยากจะช่วย support ทรายผ่านการซื้อสินค้าในร้านค้าก็ไปที่ Item Shop นะคะ จากนั้นกดที่ Support a Creator ที่อยู่ทางด้านขวาล่างของจอ พอกดมาแล้วเข้าหน้านี้พิมพ์ Beauty and the Bed ในช่องตรงกลางได้เลย อันนี้เป็น Creator Code ของทรายเอง พอกด accept แล้วนะคะ มันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อเนี่ย ก็จะบอกว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ Skin Pickaxe Glider เปิดลามะใน Save the World และถ้าเกิดว่าอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money นะคะ ก็สามารถทำได้โดยการ donate มาที่เบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอนี้เลยค่ะ